ตื่น ไฮ สวัสดีครับ คือต้องบอกก่อนนะเรื่องที่เราจะมาเล่าเนี่ย ไม่ใช่การตื่นนอนที่แบบลุกออกจากเตียงหรอก ที่เรากำลังหมายถึงเนี่ย หมายถึงการตื่น จากตอนที่ง่วงเป็นเวลานานๆ เพราะว่าเราเรียนหรือว่าทำงานมาเป็นเวลานานนั่นเอง คือต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องที่เรากำลังจะเล่าอ่ะ เป็นเรื่องที่แบบเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง ถ้านับจากตอนที่เพิ่งเริ่มเขียนบทอะนะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าเราอ่ะจะเรียนกับวิทยากรในตอนเย็นเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว คาบหนึ่งเนี่ยมันจะประมาณ2ชั่วโมงได้ แล้วในตอนที่เราเรียนไปประมาณครึ่งคาบเนี่ย เราก็เริ่มรู้สึกง่วงๆ แต่ก็โชคดีนะ ที่ตอนนั้นน่ะวิทยากรปล่อยให้ไปพักประมาณ 5-10 นาทีพอดี เราก็เลยคิดว่าจะไปหาอะไรมากินสักหน่อยเพื่อแก้ง่วง และใช่ครับ ร้านมันปิดหมดแล้วอะ ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่หรอกนะ ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาเย็นก็เลยไม่แปลกใจที่จะไม่มีร้านไหนเปิดอยู่เลย ก็ด้วยความที่เป็นแบบนั้น เราก็เลยตัดสินใจจะกลับขึ้นห้อง เพราะว่าเวลามันใกล้จะหมดแล้วแหละ ก็เล่นแค่เดินขึ้นลงบันไดอะเวลามันก็จะหมดแล้วยังไงล่ะ กว่าเราจะตัดสินใจเดินลงมาซื้อของอีก นั่นแหละ ปี๊บ ก่อนที่เราจะเดินขึ้นห้องเนี่ย เราก็แวะเข้าห้องน้ำก่อน ด้วยความที่คิดแบบนั้นเนี่ย เราก็เลยเดินเข้าห้องน้ำตามปกติ แต่ในขณะที่เรากำลังเดินออกจากห้องน้ำเนี่ย มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราตื่น นั่นคือ เราเดินชนขอบประตูห้องน้ำน่ะ ก็นั่นแหละครับ ก็แค่เดินชนประตูห้องน้ำก็เลยตื่น แล้วก็จริงๆเราอ่ะไม่ได้เป็นคนตัวสูงอะไรหรอกนะ แต่ตรงนั้นน่ะมันเป็นห้องน้ำใต้บันได ประตูมันก็เลยค่อนข้างจะเตี้ยกว่าปกติเฉยๆ คือจริงๆมันไม่ค่อนข้างหรอกนะ มันเตี้ยเลยแหละ เตี้ยกว่าประตูปกติประมาณ ไม่รู้อะ เกือบ1ไม้บรรทัดได้มั้ง
คือที่มาเล่าเนี่ยไม่ใช่จะบอกว่าเดินชนแล้วมันเจ็บนะ ก็แค่อยากจะลองทำอนิเมชั่นเล่าเรื่องดูอะ ซึ่งโคตรยาก คือมันใช้เวลาแหละ เอาเป็นว่าหลังจากนี้อาจจะไม่ได้ทำอีกหรอก เพราะว่ามันทำนานมาก นั่นแหละ แค่นี้แล้วกัน บาย